ไม่รู้ว่าวันนี้เราจะเดินไปได้ไกลแค่ไหน แต่เราขอเดินสุดเต็มกำลัง ถ้าใครรักเรื่องวัว ชอบเรื่องวัว ตามผมมาเลยครับ ผมจะพาไป ติดตามผมเพิ่มเติมได้ที่วรวุฒิสินแสน หรือแฟนเพจคนรักวัวนะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ถึงเสียบูแล้วนะครับ สวัสดีครับเสี่ยบุญครับ
สวัสดีครับ
เจอกันอีกแล้วนะครับ หลังจากที่ไม่ได้เจอกันนานพอสมควรเลยเนาะ
ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างสบายดีนะครับผม
สบายดีครับพี่
สบายดีนะครับนะ เสี่ยบุญครับ นะครับ ตั้งแต่ที่เราเคยเผยคลิปไปแล้วเนี่ยเรื่องราวของเสี่ยบุญก็ถูกเผยแผ่ไปในเรื่องของพี่น้องชาววัว แล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับพี่น้องชาววัวของเราที่กำลังมองหาเรื่องของวัวนะครับ เข้ามาเป็นธุรกิจส่วนหนึ่งของครอบครัวของเขา แล้วเข้ามาศึกษาเนี่ยแล้วก็มีคอมเมนต์เยอะมากเลยนะครับว่าผมอยากจะรู้จังเลยครับว่าเสี่ยบุญเนี่ยครับเขาเป็นอยู่อย่างไรและผ่านอะไรมาบ้าง แล้วประสบการณ์กว่าเขาจะมาถึงจุดนี้มีวัวถึง400ตัว แล้วเพิ่งขายไป200ตัวเนี่ยเขาลำบากยากแค่ไหนเสี่ยบุญครับ
ครับ
เสี่ยบุญลองเล่าเรื่องถึงตัวเองนิดนึงครับว่าตัวเองเคยผ่านอะไรมาบ้างตั้งแต่ แรกๆเลยครับผม
แรกๆปัญหาที่เจอเลยที่หนักๆเลยก็ วัวเป็นโรคพี่
ครับ
ครับ เราก็ต้องดูแลมันครับ
ครับ
ก็ ฉีดยาเอง ใช้เราอยู่อย่างนี้มันไม่มีคอกครับ แล้วก็ต้องคล้องใช้เชือกคล้องแล้วเข้าต้นไม้ ก็จะยากกว่าที่มีคอก
นี่คือสิ่งที่เราต้องเจอ
ใช่ครับ แล้วก็บางทีไป
เนี่ย ที่เราเคยเจอมาเหนื่อยสุด
กินข้าวกินของเขาเงี้ย
ครับ
ใช่เราก็ต้องไปเคลียร์ครับ
มีด้วยฮะ
มีครับ
อย่างเราเลี้ยงวัวไปกินข้าวคือเราไล่เขาไม่ทัน
ใช่ก็คือมันเราไม่ทันจริงๆ หรือว่าบางทีมันแอบไปกลางคืนอะไรเงี้ยครับ
อ๋ออย่างนี้เราก็ไปเสียไปจ่ายไปคุยกับเขา
ครับ ต้องไปคุยครับ ไปคุยก็ไปเสียไปจ่ายกัน
นี่คือสิ่งที่เสี่ยบุญเคยเจอมาแล้วการเลี้ยงวัวไล่ทุ่งนะครับ ค่ำไหนนอนนั่นจริงๆหรือเปล่าครับเสี่ยบุญครับ
จริงนะครับ ก็คือเรา บางทีเราย้ายไปทุ่งนี้เราต้องไปดูก่อน ไปดูหญ้าดู น้ำก่อน
ครับ
ก็คือพอย้ายไปก็คือนอนกลางทุ่งเลยครับ ทั้งคนทั้งวัวครับ
นอนกลางทุ่งเลย
ใช่ฮะ นอนกลางทุ่งอาบน้ำคลอง และ
อาบน้ำคลอง
ครับใช้ชีวิตเหมือนคนสมัยก่อนอ่ะ
ก็คืออยู่ง่ายกินง่ายแบบนั้นไป
ใช่ครับ
อ๋อก็คือเหมือนว่าเราไล่ไปถึงคือไล่ไปไกลสุดเนี่ย จริงๆว่ะวัวชุดเนี้ยมาจากไหนครับเนี่ย ไล่จริงๆอ่ะ
วัวเลยก็ เดิมทีเลยมันอยู่จังหวัดกาญนู่นครับ
เดิมทีอยู่จังหวัดกาญจนบุรี
ใช่ ครับ ก็คือเขาตั้งแต่รุ่นคนแก่ๆเขานั่นแหละ
ก็คือเลี้ยงมานานแล้วเหรอครับ
ใช่ก็คือพอเขาเอามาที่ลพบุรีแล้วมันก็อยู่ลพบุรีมาตลอดครับ
อ๋อก็คือรุ่นคุณพ่อเรา
ครับ
รุ่นก่อนรุ่นเราเนี่ยเลี้ยงวัวมาที่นี่
ครับ
แล้วก็ย้ายมาอยู่ที่นี่เลย ก็คือเดินทางมาเรื่อยๆแล้วก็อยู่งี้ก็
ใช่ครับ
คือว่าหญ้าตรงนี้หมด เราก็ไปหาที่ที่ให้เขา
แล้วก็ไปหาที่ไปใช่ครับ
อ๋อก็คือวนวัฏจักรก็อยู่ในที่ส่วนมากจะลพบุรี
ใช่ครับ
ซะมากกว่า
ใช่ครับ
ทำไมต้องเลือกพื้นที่นี้ฮะลพบุรีครับ
ลพบุรีเป็นนาปีครับก็คือมีทุ่งกว้างเยอะครับ
คือหญ้าอุดมสมบูรณ์ตลอดปี
ใช่ครับ
คือพูดแล้วมาง่ายๆว่าเราอาจจะแบบมาแล้วไม่ได้ย้ายบ่อยอย่างเงี้ยเนาะ
ครับ
มาแล้ววัวอิ่ม วัวมีหญ้าพอเพียง
ใช่ครับ
อยู่ที่นี่มาอยู่ที่นี่เนี่ยกี่เดือนแล้วครับเนี่ยนี่ที่นี่อำเภออะไรครับเนี่ย
สะโบดครับอำเภอสะโบดจังหวัดลพบุรี
อยู่นี่ซาโบด
ครับอยู่ประมาณเดือนกว่าแล้วครับ
อยู่เดือนกว่าแล้วเมื่อตอนที่เรามา <laughs> ปีนู้นเราอยู่ที่บ้านหมี่ใช่ไหมครับ
บ้านหมี่ครับใช่ครับ
อ๋อ ก็คือเสี่ยบุญก็ มาหาตรวจสอบแล้วก็ไล่ตามโคกตามเขามาเนี่ยฮะ
ใช่ครับ
นี่เขาแขบทวีปเขาทั้งนั้นเลยเนี่ยเนาะ นี่คือวิธีเลี้ยงวัวไล่ทุ่ง
ใช่ครับ ไปเรื่อยครับไปเรื่อยๆ
ถามว่า
ก็เหมือนค่ำไหนนอนนั่นอย่างว่าแหละ
มันลำบากหรือมันลำบากหรือมันมีความสุขไหมครับเสี่ยบุญครับ มันพูดง่ายว่า
มันทั้งคู่
ถามว่า มันมีความสุขหรือมันเป็นความทุกข์ครับเสี่ยบุญครับ
<laughs> สำหรับผมก็ว่ามันลำบากไหมมันลำบากนะแต่ก็คือมีความสุขตรงที่ว่า
ครับ
เราชอบชีวิตแบบนี้ก็คือไม่มีใครมาบังคับอะไรเราเนาะ
ครับ
แล้วก็มันก็เป็นอาชีพที่เลี้ยงครอบครัวได้
ครับ
เป็นอาชีพที่พอจะมี เงินเลี้ยงครอบครัวก็คือ
เราชอบชีวิตเรียบง่าย
มัน ใช่
กินง่ายอยู่ง่าย ไม่ได้หวือหวาไม่ได้หูหราไม่ได้แข่งกับใคร
ครับอยู่กลางทุ่งกลางท่าไม่ต้องไปแข่งขันอะไรกับใคร
ครับ
วันนี้ตื่นสายได้พรุ่งนี้ตื่นเช้าได้ก็คือไม่มีใครมากำหนดให้เราอะ
ครับ ไม่ นี่คือวิถีทำให้เรามีความมุ่งมั่นที่จะพูดง่ายว่าก็เป็นความสุขสิงั้น
ใช่ครับ
นี่แหละคือความสุขที่แท้จริงของเสี่ยบุญ
ครับ แล้วอีกหนึ่งอย่างเราก็เป็นคนชอบเลี้ยงสัตว์
ครับ
แล้วเราเลี้ยงวัวมันก็มีรายได้มาไงมันก็ โอเคอะครับ
ก็ถือว่าเขาก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของครอบครัวเราได้ก็ถือว่าถามผมเมื่อคืนนี้นะตั้งแต่ผมเดินทางมาถึงนะ
ใช่
ที่นี่บรรยากาศตอนเช้าเนี่ยคือว่าง่ายมากนะครับทุกคนเนี่ยอยู่ง่ายๆอยู่กระต๊อบอยู่
เช้าแล้วเหรอวะเนี่ย
เนี่ยกลางเต็นท์อยู่แค่มีหลังคากันฝนถ้าไม่ใช่หน้าฝนเนาะหน้าหนาวก็อย่างนี้เลย
ใช่ครับ
กลางแบบกลางทุ่งที่เราชอบตรงไหนก็เอาใส่เลย
ใช่หน้าหนาวก็คือนอนไม่ต้องมีกระท่อมครับ
ไม่ต้องมีกระท่อมอันนี้แค่มีกระท่อมก็เฉพาะหน้าฝน
ใช่ครับ
บังกันฝนเท่านั้นเอง แล้วเนี่ย ไอ้ที่มาอยู่เดือนกว่าเนี่ยครับอยู่สาบนเนี่ยครับกล่าวว่าวัวหญ้าระยะที่ผมบินโดรนเห็นอยู่เนี่ยเสี่ยบูนว่า มันอยู่ได้อีกกี่เดือนฮะ โดยเฉลี่ย
น่าจะได้อีกเดือนกว่าๆก็น่าจะเริ่มไถแล้วครับ
อ๋อนี่คือฝั่งนี้ก็จะเริ่มทำนา
ใช่ครับ
เราก็จะย้าย
ย้ายไปที่ แถวแถวอำเภอท่าหลวงครับ
ทางนู้นเขาไม่ทำเหรอครับ
ทางนู้นเป็นที่เก็บน้ำของเขื่อนครับ
คล้ายๆสันเขื่อน
ใช่ครับ
คล้ายๆเขื่อน
ก็คือเป็นใช่น้ำลงใช่ครับ
ที่แบบน้ำลง หน้านี้มันก็เป็นหญ้าขึ้น
ใช่ครับ
อ๋อเราก็จะพอเขาไถนาฝั่งนี้เราก็จะย้าย วัวของเราไปอยู่แถบนู้น
ครับ
มันจะเป็นวัฏจักรแบบนี้อยู่เรื่อยๆใช่ไหมครับวนๆอยู่อย่างนี้
ใช่ทั้งปีก็คือวนอยู่อย่างนี้ครับพอน้ำท่วมเราก็ขึ้นเขา
ครับ
เช่าที่ไว้เช่าที่ไร่ไว้บนเขาเงี้ยเราก็ขึ้นไปกินสัก เดือนกว่าๆครับก็จะลงมาทุ่งได้อีก
ขึ้นเขานี่คือเขาอย่างเงี้ยฮะ
ใช่ครับเขาเป็น
เขาแบบขึ้นเขาจริงๆเนี่ยเหรอ
เขาของลำนารายณ์
มีหินมีต้นไม้
ใช่ครับ
เราไปเช่าที่ของ
ก็คือที่เขาทำไร่
อ๋อ
ชายเขาอะไรเงี้ยคือช่วงนั้นก็ข้าวโพดจะเริ่มเกี่ยว
ครับ อ๋อ อ๋อเริ่มไม่มี เริ่มไม่มีสิ่งปลูก เริ่มไม่มีผักผลไม้พืชผักผลไม้ของ
ใช่ครับ ใช่
ประชาชนประชากรของเราพ
ครับ ครับ
รรคพวกเพื่อนๆของเราเอ๊ะผมพูดยังไงนะเริ่มไม่มีผัก ปลูกของเกษตรกรของเรา
ครับ
ฝั่งนู้นก็เริ่มเก็บเกี่ยวเราก็ขึ้นไปกินฝั่งนู้นได้
ใช่ เราก็เช่าที่ใช่ครับ
ก็ภาพที่ผมเคยเห็น EP ที่ไปเปิดราคาวัวอย่างนั้นนะฮะ ใช่ไหม
ใช่ครับ
เสี่ยบุญก็อยู่อย่างนั้นแบบตามเป็นเขาไปลงมาเห็นเขาอย่างเงี้ยนะหญ้าเยอะๆนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อก็คือวัฏจักรก็อยู่ก็ลำบากเหมือนกันนะ
ลำบากครับ
ลำบากแต่ก็มีความสุขเนาะอยู่ได้
ใช่ อยู่ได้ครับ
แบบสบาย แม่นะครับทุกคนเอาละครับทุกคนนี่ก็คือวิถีชีวิตนะครับบางส่วนหรือว่าส่วนหนึ่งนะครับของเสี่ยบูลที่เคยผ่านมานะครับตั้งแต่เลี้ยงวัวไล่ทุ่งมากี่ปีแล้วนะครับของสำหรับเสี่ยบูลเลย
10 ปีนี้ครับ
10 ปีนี้นะครับทุกคนเขาก็จะเป็นวัฏจักรของการเลี้ยงทุ่งใครว่าสบายก็สบายนะแต่ใครมองว่ายากก็ยากไหมก็ยากนะ
ใช่อยู่ที่ตัวเรามากกว่าครับ
ครับเนาะผมก็ว่าไม่ยากนะสำหรับผมเนี่ยผมว่าเฮ้ยมันไม่ยากนะครับมันเป็นเรื่องของ
ครับ
อยู่ง่ายไม่ได้ฟังไม่ได้แบบ และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยผู้คน มาหาเสี่ยบูลซะเยอะนะครับทุกคน นะครับอย่างเนี่ยเดี๋ยว EP ต่อไปเนี่ยเราจะไปเปิดราคาวัวกันนะครับทุกคนเนี่ย แต่ว่าเมื่อเช้าตอนที่ผมไปสำรวจนะผมเห็นเสี่ยบูลขายไปด้วยเนี่ยกำลังไปสำรวจวัวกันเนี่ยขายไปด้วยมีโทรศัพท์กิ้งกังกิ้งกังรับโทรศัพท์แทบไม่ทันเลยนะ
ผมเอาเป็นว่าถ้าเฮียเอาส่องคูผมพร้อมส่งให้ได้ไหมครับ มันถูกมากนะเฮียลูกมันโตขึ้นมาอีกหน่อยก็40,000อยู่แล้ว
นะครับคือวิถีแบบ เหมือนเราสร้างโรงงานเนาะ
ใช่ครับ
ถ้าเรามองว่าเหมือนเราสร้างโรงงานผลิต
ลูกค้าโทรหาเราเองครับ
ครับลูกค้าและเป็นโรงงานที่มีคุณภาพและเป็นโรงงานที่ดี
ครับ
สร้างทรัพย์สิน ผลิตนะครับผลิต วัตถุดิบที่ผู้คนต้องการจะบอกงี้ไหม
ใช่ครับ
เนาะ เป็นโรงงานอุตสาหกรรมที่ผลิตวัตถุดิบ หรือว่าเป็นสินค้าที่ผู้คนส่วนมากต้องการและมีคุณภาพเนี่ยคือที่นี่และวิธีคิดของเขาเนี่ย ผมก็ว่าเป็นวิธีที่ง่าย แล้วก็เป็นวิธีที่ดีนะครับวิธีพอสมควรนะครับสำหรับ ตัวของผมนะ ผมก็ว่าเสี่ยโบเนี่ยเขาผ่านอุปสรรคมาเยอะขนาดเนี้ย เคยท้อไหม ท้อที่สุดตอนไหนครับ
ท้อพี่
ในช่วงไหนฮะ
ท้อเลยก็อาจจะช่วงเข้าหน้าฝนแล้วที่มันน้อยมันจะเหนื่อยช่วงนั้นครับ ที่เลี้ยงน้อยฝนก็ตก ที่วัวจะอยู่ก็คือ แฉะหมดอะไรเงี้ยครับ
ก็ประมาณช่วงเนี้ยเริ่มเหนื่อยแล้ว
เริ่มเหนื่อยแล้วช่วงนี้แต่ก็ยังกว้างอยู่แล้วช่วงที่แคบๆเลย แล้วไปข้างหน้าก็ยังไปไม่ได้เงี้ยครับอย่างนั้นน่ะเหนื่อย
หมายถึงว่าเขาทำนาเริ่มทำนาเยอะเริ่มทำนาเยอะ
ใช่คือทำเยอะที่พื้นที่กินก็น้อยลงวัวก็ไม่อิ่ม
พื้นที่กินก็เริ่มน้อยลง
ช่วงนั้นจะเหนื่อยแล้วก็เข้าหน้าฝนโรคภัยไข้เจ็บก็จะเริ่มมาครับ
แล้ววัวทีมของเรานี่วัคซีนเป็นไงปีนี้ทำไปเดือนตอนไหนครับ
ผมทำเป็นประจำอยู่แล้วครับลำปีก็ทำปีละ2
เป็นประจำ
ครั้ง ปากเท้าเปื่อยทำปีละ3 ครั้งครับ
ทำปีละ3 ครั้งก็แทบกับว่า12 เดือน4 เดือนครั้งเลย
4 เดือนครั้งใช่ครับ
4 เดือนครั้งเลยนะครับที่นี่นะครับทุกคน นะฮะ พอคร่าวๆแล้วเอาละพอฟังเสี่ยบุญคร่าวๆแล้วว่าถึงการเดินทางความลำบากนะครับเลี้ยงวัวด้วยตัวเองขายด้วยตัวเองเป็นทรัพย์สินของตัวเองนะครับก็ถือว่าเป็น ก็เหมือนทำงานนะเนาะ
ครับ
ทำงานโดยไม่มีค่าใช้จ่ายไหมค่าใช้จ่ายแพงไหมวันวันหนึ่งใช้จ่ายเยอะไหม
ก็มีค่ากิน
ครับ
แล้วก็มีค่าจ้างลูกน้องนั่นแหละครับ
มีค่ากินค่าจ้างลูกน้องถ้าเราไม่เอาลูกน้องเราก็ทำเองก็ถือว่าได้แหละแต่ว่า
ครับ
เราก็พอมันมีรายได้ขึ้นมาแล้วก็เอาตรงนั้นมาช่วยเหลือตรงนั้นให้มันเป็น
ใช่
นะช่วยแรงเราได้บ้างเรื่อง
ใช่ครับ
วิ่งไปเอาเข็มมาฉีดยาเรื่องจับวัวอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ครับ
ก็ถือว่าแบ่งเบานี่ก็คือค่าใช้จ่ายเล็กๆน้อยๆ นะครับแล้วว่าวัวมันก็ตอบแทนของเราได้แล้วก็คือ เขาเรียกว่าอะไรนะเรามีทรัพย์สินพอที่จะ เรามีทรัพย์สมบัติพอที่จะจ้างลูกน้องได้อยู่แล้ว
ครับ
ถือว่าไม่เดือดร้อนถือว่าวางแผนมาดี นะครับก็ถือว่ากำไรแบ่งให้เขานิดนึงส่วนหนึ่ง เราก็เหมือนเราได้พักผ่อนไปด้วยเราไม่ได้ทำเองซ้ำหมดนะครับทุกคน นี่คือวิถีชีวิตของเสี่ยบูลลูกพะโคเอาละยังไม่จบแค่นี้นะ ภาพที่ประสบความสำเร็จใน วันนี้ผมอยากจะพูดถึงเรื่องของวัว200ตัวที่เพิ่งขายไปด้วยนี่คือความภาคภูมิใจอีกแบบหนึ่งใช่ไหมครับเสี่ยบูลถือว่ามีความภูมิใจเนาะที่เราสร้างเขาขึ้นมาแล้วเราเห็นผลลัพธ์เนาะ
ใช่ครับ ครับ
ชุดนั้นก็ ก็หลายสิบล้านอยู่นะก็นะแต่ผมไม่ขอบอกตัวเลขอันนี้ผมไม่รู้อันนี้คือเราไม่รู้คือแล้วแต่นะครับอาจจะ <laughs> นะครับแต่คือเราไม่อาจจะไม่พูดแต่ว่านี่คือความภูมิใจส่วนหนึ่งที่เขาบักบั่นทำมานะครับทุกคนนี่คือความสำเร็จแล้วก็เป็นบัวฝูงนี้ก็คือขายไปเลี้ยงเอาลูกขายไปชุดนี้ถ้า ปีหน้าเนี่ยถ้ายังแบบยังเป็นท้องเต็มอยู่ก็ฮุบอีกแล้วนะ
ใช่ครับ
แป๊บเดียวเองนะ
เพราะแม่วัวหลายตัว
เดี๋ยว EP หน้าเราจะไปเปิดราคากันเนาะ ครับเสี่ยบูลเพราะว่าพอมันมีเยอะแหละเราก็จะแบ่งปันให้ลูกให้พี่น้องประชาชาวเกษตรกร นะครับไปแบ่งปันกันไปถ้ามันเยอะมันถือว่ามันก็ดูแล ยากนิดนึง
ครับ
ก็ถือว่ามันก็ดูแลยากนิดนึงอะถ้ามันเยอะเพ
ใช่
ราะว่าเราก็อยากจะแบบเบาแรงลง
ทั้งเรื่องอาหารการกินทั้งการดูแลมันถ้ามันเยอะบางทีเราดูแลไม่ทั่วถึงครับ
ครับ แล้วแค่ ครับเราก็อยากจะเบา
เราก็คุณภาพก็อาจจะด้อยลง
เพราะฉะนั้นก็อยากขาย
เราเอาที่มันเน้นๆดีกว่า
ขายไปด้วยดูแลไปด้วยขายไปด้วยนะครับเดี๋ยวนะครับเราจะพาทุกคนนะครับเข้าไปเกาะติดชีวิตว่าเขาอยู่กันยังไงลำบากจริงหรือเปล่านะครับเดี๋ยวทุกคนติดตามตอนต่อไปนี่แหละตอนนี้แหละเดี๋ยวไปติดตามด้วยกันเลยครับนะครับไป สำหรับวันนี้เอายังไม่ขอบคุณไปติดตาม
You say that I'm psychotic, but then you like it like that. It's like every time the conversation changes and I want you right back, right back. You say that I'm hypnotic and that I caught you like that. It's like every time I walk into the room, you know you want what I have, I have. Turn it on, turn it off. Can't tell if I love you right back. Moving in, moving on. Turn it on, turn it off. Can't tell if I love you right back, but you love me like that. Light bulb goes off in your head.
เอากระโดดแล้ว
You say I'm a little off.
โอ้ยเอาไม่โดนด้วย แล้ว เดี๋ยวการมา
นี่ครับทุกคน
เดี๋ยวผมเขียนไปไว้ที่หมอก็ได้
ก็มาถึง นะครับมาถึงที่พักนะครับทุกคนนี่ก็จะประมาณนี้นี่คือที่พัก ที่ทำกินอันนี้ก็เป็น
เอาสายชาร์จ
นะครับก็เหมือนบ้านหลังนึงเลยนะเป็นเต็นท์แล้วก็มีล้อนะครับที่นี่เขาใช้สำหรับ นี่เป็นหัวเหล็ก เป็นหัวลากนะครับไว้สำหรับลาก นะครับเดินทางย้ายง่ายๆนะครับทุกคนเห็นไหม ถือว่า เนี่ยก็ทำแค่นี้หลบฝนหลบแดดก็มี นะครับเสื้อผ้าน้ำ หม้อนี่น้ำมันแล้วก็นี่พวกนี้ย้ายไปหมดเลยเนี่ยนะพวก เตรียมไว้ล้างจานแล้วก็หาใกล้ๆบ่อน้ำใช่ไหม ก็เตรียมล้างจานที่ล้างจาน กระทะหม้อนะครับนี่ นะครับ ก็ นะครับขอสำรวจแล้วกันเขาคุยงานอยู่นะ ที่คุยงานอยู่นี่ก็มี นะครับขนม มีผักเตาแก๊สนี่เตาแก๊สห่อมาได้ด้วยนะนี่ขึ้นรถมาเลยนี่เห็นไหมขึ้นมา นี่พร้อมบ้านหลังเล็กเลยล่ะเนี่ยคือเครื่อง ทำมาหากินนะครับทุกคนแน่แล้วก็มีนี่คล้ายๆตู้เย็น นี่ตู้เย็นใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ครับ
<laughs> นี่ไงนี่เป็นตู้เย็นนะครับเนี่ย
ตู้เย็นเคลื่อนที่
ตู้เย็นเคลื่อนที่นะครับนี่ก็ นะครับก็คือเห็นไหมเขาก็ทำเป็นแบบนี่นอนได้นะครับทุกคนแบตเตอรี่โอ้เตรียมแบตหมดเลย อุปกรณ์ครบนะครับอุปกรณ์เตรียมให้ครบ นะครับ วันนี้ขออนุญาตเสียบูญแล้วนะครับว่าเนี่ยมานี่เตาแก๊สกับคนของข้าวเห็นไหมครับก็คือบ้านหลังหนึ่งดีๆนี่แหละนะครับทุกคนเห็นไหมถามว่าไม่ลำบากนะก็ถือว่าอยู่สุขสบายดูดิหาที่พัก นะครับเนาะนี่ก็คืออันนี้เป็นบ้านที่เราประกอบเองใช่ไหมครับเนี่ยเสียบุญครับเนี่ย
ใช่ครับ
เป็นโรงที่เราทำขึ้นมาเองนะครับเห็นไหมไม่ต้องจ้างช่างใช้เหล็ก แล้วก็ ไม่กี่ตัวแอมแปะติดล้อเทรลเลอร์ นิดนึงเบาะสำหรับลากแค่นี้เองนะครับทุกคนก็ถือว่า แม่ตะลุยตะลอนกันทั่วกันเลยนะครับ ทั่วภาคอยู่กันยาวๆเลยนะ นี่คือรถเสบียงอาหารใช่ไหมครับเนี่ย แล้วยังมีรถเติมอาหารอีก ก็คืออย่างเช่นรถขนวัวนะครับทุกคนนี่พามาชม นี่ครับอยู่ง่ายนะครับซุ้มพงสมาก็ซักตาม คลองตามบ่อป่ะเดี๋ยววันนี้พอรู้ทางเรียบร้อยแล้วเราก็จะไปไหนครับเสี่ยบุญครับ
ไปอาบน้ำกันครับ
ไปอาบน้ำกันครับไปทุกคน let's go เดี๋ยวตามเสี่ยบุญไปเลยไปทางไหนครับ
นี่แหละ
ไปทางนู้น ไปทางนู้นอ่ะไป let's go
อยู่มีแต่พี่แต่น้องกัน
คนที่อยู่ด้วยแฮปปี้แล้วก็
ครับ
รู้สึกมีความสุขเพราะว่าพาเขา มีชีวิตที่ดี
ไม่มีบึ้งตึงใส่กันไม่มี ถ้าในวันที่น้องผิดเราก็ตักเตือนในวันที่เราผิดมันก็พูดได้
นี่แหละครับทุกคน การอยู่กับคนการมี บริวารนะครับเราต้อง รักเขา ดูแลเขาเอาใจใส่เขาในบางส่วน ก็คืออยู่ด้วยกันแบบ เหมือน เพื่อนเหมือนฉันพี่น้องมากกว่าอ้าว
โดดใส่ต้นไม้เลย
มาเลย พร้อมกันเลย
ช่องแคบด้วย
เออ อันนี้แต่งตัวไปครับเนี่ย
เตรียมไปเลี้ยงหมาแล้ว
แต่งตัวไปเลี้ยงวัวนะทุก
더는 참을 수 없을 것 같아. 매번 거짓말.
เป็นไงหล่อจัดนะหล่อจัด นี่คือ นะครับ การ
ห้องแต่งตัว
ที่เรา
อันนี้คือห้องแต่งตัว
นี่แหละครับห้องแต่งตัวนะครับ นี่คือการที่อย่างนี้ครับ นะครับผม โอ้เห็น เป็นไงทุกคนนะครับ หลายคนก็คงหายข้อสงสัยแล้วนะ ว่าเขาอยู่กันยังไงนะครับ นี่แหละครับก็คือวิถีชีวิต ของคน ที่ มีอาชีพเลี้ยงวัวไร่ทุ่งนะครับ นะครับ นี่คือวิถีชีวิต อยู่ง่ายสบายๆนะครับ เรียบง่าย อันนี้อะไรครับเนี่ย
อันนี้คือห่อหมก
อันนี้ห่อหมก นี่อาหารเมนูเด็ด แกงขี้เหล็กบ้านทางหูจากแกงแมงดา นะครับ แล้วก็ ผัดกะเพรานี่คืออาหารจานเด็ดนะครับนี่เป็นไง ครับทุกคน โอ้โห วันนี้ต้องฝากท้องเลยครับขอบคุณครับผมโอ้โห เอาละครับทุกคนมา กินข้าวพร้อมๆกันเลยดีกว่ามา มา
ตัวช้อนมาเลย
หมดปะ หมดแล้วพี่มั้ง
ช้อนเลยช้อนเยอะแยะ
นี่ทุกคนนะโอ้โห ผัดปลาดุก ทำไมกินข้าวกลางทุ่ง บรรยากาศมันได้นะครับนะ กลางทุ่งนา หาฟินๆแบบนี้ได้ยากนะครับทุกคน
ขอไปใช้เตียงบน
กินหรูๆมื้อแพงๆก็อิ่มเนาะพี่เนาะ กินอย่างนี้เราก็อิ่ม
กินแบบนี้ก็อิ่มกันง่าย
<laughs> อิ่มเหมือนกัน
เรามีน้ำไม่มีน้ำขวดเล็กแล้วเนี่ย
น้ำก่อนไม่มี
โอ้โหน้ำขวดต้องออกไปซื้อ
ไม่ได้
แล้วมีน้ำไหมเนี่ย
มีครับน้ำขวดนี่
อันนี้เรียกอะไรครับเนี่ย
น้ำพริกปลาร้าแมงดา
ทุกคนมา พูดถึงว่าวิถีชีวิตแบบนี้ก็ถือว่าเรียบง่ายดีนะเสียบุญนะครับเนาะ
อยู่ง่ายๆครับง่ายๆ
แล้วเสียบุญคิดว่าถ้าสมมติ มีคนอยากมาอยู่แบบเราเนี่ย ยากไหมเสียบุญว่ายากไหม
ก็ต้องเป็นคนที่ ชอบแบบนี้ครับ
อยู่ได้ฟรีๆเลย
ใช่
สบายเลย มีอะไรอยากจะบอกถึงพี่น้อง ชาวบัวของเราไหมที่ กำลังจะเข้ามาศึกษาเรื่องของวัวไร่ทุ่งมาเลี้ยงวัวไร่ทุ่ง มาอยู่แบบจิปาถะ มาอยู่
ก็ถ้าอยากเริ่มเลี้ยงก็ ให้ศึกษาก่อนครับแล้วก็เริ่มต้นจากน้อยๆก่อน ลองดูสักตัวสองตัวเลี้ยงเอาประสบการณ์ไปก่อน แล้วเราก็ค่อยๆเพิ่มขึ้น
ค่อย
บางทีมันใช้ทุนสูงไง แล้วถ้าเราเริ่มเยอะๆมัน ถ้าเป็นทางที่เราไม่ถนัดอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันจะ
เจ็บตัว
ใช่มันจะเจ็บตัวครับ
มันอาจสามารถเจ็บตัวได้
ใช่ มันเป็น อาชีพที่ต้องใช้ความอดทนค่อนข้างเยอะครับ
สบายไหมครับอยู่แบบนี้ <laughs> อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
16 จะ17ครับ
16 17เอง โอ้โห
ไอ้เจ้านี้ชอบ
อันนี้อายุเท่าไหร่ครับน้องคนนี้ชื่ออะไรครับ
ไอโอ๊ตครับ
น้องโอ๊ต น้องโอ๊ตอายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
28เข้า29แล้วครับ
28เขา29อยู่กับเสี่ยบุญนานเนี่ยครับ
เพิ่งได้ปีกว่าๆ
เป็นไงที่อยู่กับเสี่ยบุญมาเป็นไงรู้สึกว่าตัวเองมาถูกทางไหม
ถูกแล้วครับดีเลย
ชอบแบบนี้นะ
ครับ
มีเงินเดือนให้กินมีพักที่อยู่
ครับ
เรียบร้อยเงินเหลือเก็บล้วนๆเลย
ครับ
ไม่เหลือให้สาวหมด
<laughs> เอาละครับทุกคนวันนี้ EP นี้เราก็สรุปคลิปกันเพียงเท่านี้เนาะ ไว้เจอกัน EP หน้าเนาะอย่าลืมนะครับ EP หน้าเนี่ย เรามีเปิดราคาวัวด้วยนะพี่บุญเนาะ
ครับ
อ่ะไม่ลืมอย่าลืมติดตาม รู้สึกราคาวัววันนี้เปิดให้เยอะเลยน่าจะมีตั้ง2 EP กันเลยทีเดียว นะครับยาวๆกันเลยทุกคนสำหรับใครที่ชอบ เรื่องราวแบบนี้นะครับอย่าลืมกด subscribe กดติดตามนะครับสำหรับวันนี้แอดคนละวัวผมวรวุฒิสินแสนและก็เสียบุญนะครับขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
Yeah.
It gets confusing when you say you love me, then you say that we're just friends. You must be thinking this is just a game. I'm not interested to play. I'm looking for something real. Won't you tell me how you feel? What your true intentions are? Boy, you'll have to raise the bar if you want me, baby. Something needs to change. I'm done wondering. I want clarity. No more wicked ways. Love me or leave me, yeah. Love me or leave me, but don't hold me hostage, hostage with this back and forth. Love me or leave me, but don't hold me hostage, hostage with this back and forth, this back and forth, this back and forth. I'm gonna have to let you go if you don't wanna let me know. Tired of feeling so low, just say yes or say no. Something needs to change. I'm done wondering. I want clarity. No more wicked ways. Love me or leave me, yeah. Love me or leave me, but don't hold me hostage, hostage with this back and forth. Love me or leave me, but don't hold me hostage, hostage with this back and forth, this back and forth.